ยกตัวอย่างแล้วลองเขียน connectivity จากคลิป คุณครูสามารถเอาคลิปสั้นๆมาสอนได้ คุณครูสามารถที่จะ ให้เด็กดูซ้ำแล้วซ้ำอีก หนึ่งเก้าเก้าห้า เอาหมาป่า สิบสี่ ตัวเข้าไปในโนนั้นเยลโลสโตน ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น เริ่มจากหมาไปไล่ไล่กินกวาง ทำให้กวางลดจำนวนลง กวางก็เลยหลีกหนีพื้นที่โล่งที่จะเป็นเหยื่อได้โดยง่าย ต้นไม้ก็เริ่ม มีพื้นที่เติบโตเกิดเกิดเป็นพุ่มไม้ขึ้น แต่นั่น เป็นจุด การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ต้นไม้ก็เกิดผลไม้ แล้วก็สัตว์อื่นๆเริ่มเข้ามาสู่ National Park เริ่มต้นด้วยนก มาสร้างรังมากินแมลง ตัวบีเวอร์ ก็กัดต้นไม้ไป ไปทำเขื่อน นั่นเขื่อนตัวบีเวอร์ หมาป่าไปฆ่า ตัวโคโยตี้ ซึ่งส่งผลกระทบไปยังกระต่ายและหนู ที่ไม่มีศัตรู มันก็เลยเติบโตขึ้นจากนั้น ก็เริ่มมีหมาจิ้งจอกสีแดง มีเหยี่ยว มีเหยี่ยวเข้ามากิน แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ หมาป่ามันสามารถเปลี่ยนแม่น้ำได้ เริ่มต้นจากกวางซึ่งหนีออกไปจากริมน้ำ ต้นไม้เติบโตขึ้นมา การกัดเซาะลดลง ตลิ่งเริ่มคงที่ ลุกล้ำเข้าไป เกิดช่องแคบ เกิด สระขึ้น ความถาวร ของแม่น้ำมีมากขึ้น หมาป่าไม่ได้เปลี่ยนแค่เพียงชีวภาพ แต่หมาป่ามันไปเปลี่ยนกายภาพ ของแม่น้ำด้วย อะไรสัมพันธ์กับอะไร เยอะเลยใช่ไหม จากเรื่องราวพวกนี้ เรามีคลิปหนึ่งคลิปให้เด็กดูสักสิบรอบก็ไม่มีปัญหา แล้วเราไม่ต้องเขียนไอ้นี่ด้วยซ้ำไป ให้เด็กเขียนเอง ไม่ต้องไปเขียนตัวบีเวอร์ให้เด็กไม่ต้องไปเขียนไอ้ตัวนู่นให้เด็กหรอกเออเธอดูไปถ้าไม่พอใจดูอีก คิดว่าเขียนไม่หมดดูอีกรอบหนึ่งเขียนได้หมดเสร็จแล้วให้เด็กเขียนความสัมพันธ์ โอเคนั่นเป็นตัวอย่างนะให้คุณครูหยิบเอาไปใช้คือถ้าเผื่อยังยังหาไม่เจอก็ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไร ในเนื้อเรื่องคือหมากับกวาง ขาหนึ่งหมาไปยุ่งกับกวาง <laughs> แล้วกวางก็ไปนู่นเนี่ยไปถึงต้นไม้ไปถึงนกถึงเบอร์รี่ถึงแมลงถึงบีเวอร์ถึงเขื่อน ถึงสัตว์ที่อยู่ใน ในแอ่งน้ำในเขื่อนพวก reptile พวก muskrat พวกนาก otter นั่นนั่นซีกหนึ่ง อีกซีกหนึ่งไอหมาป่าไปยุ่งกับโคโยตี้แต่ว่าไอโคโยตี้มันเคยยุ่งอยู่กับกระต่ายกับหนูใช่ไหมอ๋อพอกระต่ายกับหนูมันเปลี่ยนสภาพไปปั๊บทีนี้แล้วก็มันมีไอตัวที่กินกระต่ายกับหนูเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแล้วก็ลามไปถึงหมาจิ้งจอกคือเรื่องราวในคลิปหลังจากที่เด็กเห็นเรื่องราวในคลิปแล้วถามเด็กต่อเธอเห็นความสัมพันธ์อื่นอีกไหมที่คลิปไม่ได้เล่าคือเด็กเขียนเนี่ยเขียนตามคลิปว่าไอ้ตัวนี้ไปกินไอ้ตัวนั้นมันทำให้ไอ้นั่นมันเพิ่มขึ้น แล้วถามเด็กว่าเธอเห็นอีกไหมไอ้ที่เธอเห็นที่เธอลากเส้นเนี่ยเฉพาะที่เธอรู้ในคลิปเท่านั้นเองนะ แต่เธออธิบายได้ไหมว่ามันมีมันมี connectivity อื่นที่คลิปไม่ได้อธิบาย โอ้ตรงนี้สนุกเลยนะเพราะว่าอันนี้ทุกคนเนี่ยเด็กทุกคนจะเขียนได้เหมือนกันหมด เพราะนี่เขียนตามเรื่องราวใช่ไหมมันมีหมาโคโยตี้หมาจิ้งจอกแล้วมันเขียนชัดเจนว่าโคโยตี้เนี่ยไปกระทบไอ้หนูไอ้กระต่ายและไอ้หนูกระต่ายเนี่ยไปกระทบกับนกอินทรีเนี่ยถ้าเผื่อทุกคนเห็นแค่นี้เนี่ยก็คือเห็นตามเรื่องราวแต่เราสามารถสร้างบทเรียนให้เด็กจินตนาการเห็นต่อได้เห็น connectivity เหมือนเมื่อกี้ที่เธอไม่เห็น connectivity ระหว่างเพื่อนเธอกับกับพ่อแม่จนกว่าสถานการณ์จะเปลี่ยน คุณครูจะเห็นไหมว่าบีเวอร์ต้องเกี่ยวกับนกแน่ๆเพราะนกมันอยู่บนต้นไม้แล้วบีเวอร์มันไปตัดต้นไม้เพราะฉะนั้นบีเวอร์กับนกเกี่ยวกันแน่ๆเพราะมันอิงอาศัยต้นไม้อันเดียวกันบีเวอร์กับแอ่งน้ำเกี่ยวกันแน่ๆเพราะมันเป็นผู้สร้างเขื่อนตอนนี้เนี่ยมันบอกว่าบีเวอร์ในเรื่องเป็นเขื่อนเขื่อนกับแมลงเกี่ยวกันแน่ๆเพราะเขื่อนเกี่ยวกับเขื่อนมาจากต้นไม้ที่ไอ้บีเวอร์มันทำแต่แมลงมันอาศัยต้นไม้ถูกไหม เหยี่ยวกับนกอินทรีเกี่ยวกันแน่ๆเพราะมันต่างคนต่างกินหนูกับกระต่ายเหมือนกันมันต้องแย่งกันแน่ๆเลยอ้าวไอ้ตัว badger หมาจิ้งจอกโคโยตี้เกี่ยวกันแน่ๆทั้งทั้งที่เรื่องมันไม่เกี่ยวนะในเรื่องมันไม่ได้อธิบายถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้สีแดงเนี่ยจะเป็นโอกาสการเรียนรู้ของเด็กที่เขาสร้างขึ้นมาเองเมื่อเด็กเขาสร้างการเรียนรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยครูต้องเปิดช่องให้เด็กเป็นผู้อธิบายเขาอธิบายข้ามความสัมพันธ์ โอกาสการเรียนรู้เขาคือเขารู้จักการมองข้ามความสัมพันธ์โดยมีตัวร่วมบางอย่างที่มันร่วมกันอยู่อย่างเช่นไอ้ตัวบีเวอร์กับนกมันร่วมกันอยู่เพราะต้นไม้เป็นตัวร่วมถูกไหมไอ้บีเวอร์อาศัยต้นไม้นกก็อาศัยต้นไม้ดังนั้นเมื่อไอ้บีเวอร์ไปกัดต้นไม้ไอ้นกต้องถูกกระทบแน่ความสัมพันธ์ดังนั้นบีเวอร์กับนกเกี่ยวกันเห็นไหมครับนี่คือการขยายความคิดของเด็กแน่นอนเด็กแต่ละกลุ่มทำงานเป็นกลุ่มก็จะมีสีแดงไม่เหมือนกันนะ แต่โอกาสการเรียนรู้คือให้เขาอธิบายว่าทำไมเขาเห็นความสัมพันธ์อย่างนี้นี่คือการเรียนรู้เพื่อเข้าใจ connectivity ในโรงเรียนเราทำยังไง ผมแนะนำให้ครูขีด System Boundary ขอบเขต ในขอบเขต boundary ของคุณครู ขอให้มีพืชสัตว์ดินน้ำรอบอ่างน้ำตรงไหนก็ได้ เสร็จแล้วให้เด็กสำรวจสภาพนิเวศที่สิ่งต่างๆมัน connect กัน แล้วเขียนผังการ connect ทีนี้เขาก็ลงมือปฏิบัติเองแล้ว ไม่ใช่ดูจากคลิป ดังนั้นผังแต่ละกลุ่มเด็กไม่เหมือนกัน แล้วแต่เขาจะเจอตัวอะไร ถูกไหม เขาเห็นพืช connect กับพืชไหม เขาอาจจะไม่เห็น แต่เขาเห็นพืช connect กับสัตว์ พืช connect กับดิน พืช connect กับน้ำ สัตว์ก็จะมีทั้งสัตว์อยู่ในน้ำ สัตว์อยู่บนดิน สัตว์อยู่ใต้ดิน สัตว์อยู่บนต้นไม้ เด็กก็จะเริ่มรู้จัก System Boundary แล้วรู้จักการสำรวจระบบนิเวศ เพื่อเข้าใจ Connectivity แล้วหลังจากนั้นเมื่อครูสอนเรื่อง System Boundary แล้ว ครูอาจจะให้เด็กดูมากกว่านั้นก็คือว่าดูเมื่ออะไรเข้าอะไรออก ง่ายๆอ่ะการเข้าออกทางทางด้านกายภาพเนี่ยดูง่ายมากเลย แต่ทางชีวภาพอาจจะดูยาก นกบินเข้านกบินออกเนี่ยดูยาก ดูแค่น้ำมันแห้ง ดินมันแห้ง น้ำเต็มสระ ดินมันชื้นเนี่ย เด็กก็จะเห็นแล้ว โอ้ น้ำมันแห้ง ดินมันแห้ง ก็เพราะว่ามันระเหยน้ำออกไปจากระบบ จาก System Boundary ของเรา ดินมันชื้น น้ำค้างมันลง ตอนกลางคืนแล้ว น้ำค้างมันมาแล้ว หรือฝนมันตก เขาจะเริ่มเห็น System Boundary ที่มีของ flow เข้าของ flow ออก เอาล่ะ เราฝึกให้เด็กเห็น System Boundary เพราะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขั้นต่อไปเนี่ย ขั้นมัธยมเนี่ย เราจะอาศัยความเข้าใจระบบที่มีขอบเขตของระบบมาให้เด็กเรียนรู้มากขึ้น ดังนั้นถ้าเราจะปูพื้นฐานตั้งแต่ประถม ผมเชื่อว่าทำไม่ยาก เพราะฉะนั้นโครงงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราใช้หลักการนะ วิเคราะห์ connectivity ของชีวภาพและกายภาพซะ หลักก็ไม่เป็นอย่างนั้น